นี่คือคน ปู่มาปลูกผักกูดไว้ตัดนี่เจ้า สี่เก้า เฮามาลุ้นกันเนาะเจ้าเนาะว่ามันจะโตก็มันจะรอดก็ มันจะขยายพันธุ์ก็เจ้า สวัสดีเจ้ากุคน วันนี้ปูพามาส่องผักกูดเจ้า ผักกูดที่ปูเอามาปลูกไว้ปีแล้วอ่ะเจ้า เอามาปลูกไว้สี่เก้า โหปีนี้รอดเจ้านี่ขึ้นสูงแล้ว นี่เฮ้ยดีใจนึกว่ามันตายเจ้ามาส่อง นี่ หอยเจ้าหอยของปีแล้ว ปีแล้วปู่ลองเอามาปลูกไว้ตัดเนี่ยเจ้าเขาก็ โอ้ รอดเจ้ารอดเฮ้ยดีใจ สีเก้าเจ้านี่ ขนหันก็งาม คือมัน ขยาย พันธุ์ต่อไปนะเจ้าเนาะ เออดีใจเจ้า <laughs> นี่ รอดทั้งสี่เก้าเลยเจ้า ครับ
นี่นะสีแดง
อันอย่างก็ลูก
นี่นะสีแดง
เออ วันนี้ลูกหมูมาโตยเจ้าพาลูกหมูปั่นรถถีบมาส่งผักกูด เฮ้ยดีใจดีใจดีใจ นี่ สี่เก้า
สวัสดีค่ะ
เออ นี่พาแวะชมดอกไม้ข้างต่าง งาม มาตัดเพลูกเข้าเข้าล็อกนี่แม่ ย่าเนี่ยเข้าล็อกนี่ลูกว่างๆ แม่ถ่ายรูปให้ อ่ะมองกล้อง งามเนาะทุกคนเนาะเหลือง เต็มไปหมดเลยเจ้า ดอกกวางตุ้งฝรั่ง งาม ไป โอ้ลม โอเคเจ้าบายบายกูค้นก่อนลูก
บ๊ายบายค่ะ
<laughs> งามเจ้า เหลืองอารามเลย งามขนาด เต็มไปหมดเลยเจ้า ต้นมัน